ก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหัวไฟเทคทีมนะครับ วันนี้ จะพาพี่น้องไปดู ตัวที่คว่ำเมื่อวานนะครับว่ามันเสียหายอะไรบ้างครับ ก็ ตอนนี้ก็นายตัวร้ายก็กำลังเช็ครถนะครับอัดจารบีเป่าเป่ากลองอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะไปดู ตัวเมื่อวานนะ เป็นไงสบายดีนะ สบายดีไหม สบายดีนะพี่น้อง นี่ครับ ดูสภาพครับ มันคว่ำทั้งเทเลอร์หมดนะครับเมื่อเมื่อคืนนี่ ก็มีแต่เสียหายท่อไอดีนะครับเกลียวเกลียวมันรูดนะครับตัวนี้ ก็ ไม่มีอะไรเสียหายนะครับเหมือน เดิมๆอยู่ทุกทุกชิ้นส่วนนะครับก็มีแต่ตัวท่อไอดีเนี่ยครับมันจะ มีปัญหาหน่อยนะครับ แล้วก็ถังน้ำมันนี่ไม่เป็นไรนะ พี่น้องไม่มีเสียนะครับ ก็คนขับปลอดภัยนะครับนายสาวเบนซินนะครับ ครับ ก็ <coughs> จะมาถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็น่าจะใช้ได้แล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับไฟก็ไม่แตกนะครับ เพราะว่ามันมันไวมากเลยครับ ล้อขึ้นชี้ฟ้า แป๊บเดียวนะครับ ก็ นายสาวเบนซินนี่ ปล่อยรถทิ้งเลยนะครับไม่ได้ ไม่ได้จับไว้นะ ครับถ้าไปกับรถนี่น่าจะเจ็บตัวอยู่นะ ก็ด้ามนี่ก็อยู่ปกตินะครับ ไม่เป็นไรมากครับ ก็ ขอบคุณ พี่น้องที่ทักมานะครับที่เป็นห่วงนะครับ ก็ขอบคุณทุก กำลังใจนะครับที่เป็นห่วงและที่ทักมาถามไทยนะครับ
เมื่อกูจะมีภาพไปตอนนั้น
ครับ
กูเลย
วันนี้ก็จะไปอัดฟางต่อนะ
ก็จะ ไม่รู้นะว่าเล่นทำไมดี
เพราะว่าทำงานมันมันมืดเนาะครับ ก็ มีบ้าง ได้เสื้อใหม่ลองฉลองเสื้อเสื้อใหม่ต่อเลยนะ ใช่ไหม <laughs> มันใส่ได้ป่ะครับ
โอ้ใส่ได้ครับใส่ได้
นมมันใหญ่เกินนะนมมันใหญ่เกินนะ
ธรรมดาครับคนคนมีนมคนมีนม ฟิตฟิต
เมื่อเมื่อคืนนี่คนขับปลอดภัยดีนะครับแต่ว่ามันจะไม่ปลอดภัยตอนที่วิ่งหนีตอนรถคว่ำนะครับมันวิ่งชนกันนะ
เดี๋ยวต้องต้องต้องสัมภาษณ์คนขับก่อน
มัน มันเร็วก่อนนะครับ เพราะว่า ทุกคนถูกฝึกมาให้เอาตัวรอดเมื่อมีอุบัติเหตุนะครับ รถรถซ่อมได้นะ
ต้อง
ครับ
ต้องต้องสัมภาษณ์คนขับครับอาการเป็นยังไง
เพราะว่ามีอุบัติเหตุนี่เราไม่ต้องจับเอารถเลยนะครับปล่อยทิ้งเลยครับ ยังไงก็ต้องรักษาชีวิตไว้ก่อนนะครับถ้า มันเกิดเหตุแบบนี้นะครับถ้า มันเรา เราสละสละเลยนะสละเรือเลยนะ
ขอสัมภาษณ์นะครับอาการเป็นยังไงครับ
ก็สบายดีไม่มีที่เจ็บปวดอะไรนะครับเพราะว่า
กระดูกกระดูกกระดูกยังยังครบไหม อ๋อคนขับเขาไม่คุยกับเราเลยเหรอ
เติมเติมน้ำมันยัง ยัง ไปเอาเชือกมาให้พี่ไปมาเอาเชือกเอาน้ำมันมาให้พี่ไป นี่อยู่หลังอยู่
น้อ
อยู่บนรถนี่
งของรอพี่อยู่นี่นะเดี๋ยวพี่มาแป๊บนึง
ไหนฉลองเสื้อใหม่
เอาเอาเอาน้ำมันกี่อันเหรอ
มัน มันจะได้ไปอาบน้ำใหม่นะนี่
เอาน้ำมันกี่อัน
นี่นะครับ
เอาน้ำมันกี่อัน
เสื้อใหม่รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงนะ
ลอง
เอาน้ำมันกี่อันเหรอ เอาน้ำมันกี่อัน
เอามาสองอันก็ได้
น้ำมันบ้าน
ก็ อันอันจารบี เตรียมออกงานวันนี้ ก็ เอฟ ซี ถามหาเหลือเกินนี่ครับนายตัวรายนี่หาตัวยากนะครับ มันเป็นยังไงมันมันเป็นยังไง มันขาวขึ้นนะอยู่บ้านนะ ขาวขึ้นเยอะไหม
คุ้มค่ากับสามหมื่นนะที่เจาะมาบาดาลนะ
มันขาวขึ้นนะครับเพราะว่าเก็บตัวอยู่ในบ้านนี่ ก็สำหรับวิดีโอชุดนี้ก็
ก็ฝากถึงโควิด
มา <laughs> ก็ ไม่ต้องฝากถึงโควิดนะครับ ไม่ต้องมามาแถวซีเกตนะครับโควิดนะครับ
เดี๋ยวจับอัดทั้งหมดเลย
เดี๋ยวจับอัดอัดเหมือนฟางให้หมดเลยนะ ครับ ก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับที่เป็นห่วงนะครับ ก็
อุ้ยแรงงงนะบ่น้อง
ว่าไงนะ
ไปที่โจยังหน้าท่าหน้ายังหน้าเวที คุยที่รูปไอ้น่ะไปช่วยยังหน้า
ครับ
หน้าช่วย
ก็สำหรับวิดีโอชุดนี้ก็ ลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวมีโอกาสได้พบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ